สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะคลิปนี้ Krupuengถ่ายไว้นานแล้วนะคะ แต่เพิ่งมีเวลาเอามาลงค่ะทุกคนเนื่องด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรามาในโครงการจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ค่ะทุกคน เพราะว่าวันนี้เราจะมาศึกษาแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงกันนะคะ อยู่ที่โรงเรียนฝึก โครงการจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ นะคะ ทุกคนคะเราก็จะมาเรียนรู้ในการใช้ สิ่งที่แบบว่าเขาเรียกอะไรอะ สามารถใช้ในชีวิตของเรานะคะ โดยที่เราทำขึ้นเองนะคะ ในฐานนี้ก็จะเป็นการทำน้ำยาล้างจานค่ะทุกคนค่ะดูแต่ละกลุ่มขมักเขม้นตั้งหน้าตั้งตากันทำน้ำยาล้างจานมากค่ะทุกคน พวกเราทำเสร็จแล้วพี่ๆก็จะแบ่งให้เรากลับบ้านคนละขวดนะคะ ทุกคนค่ะ คนแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยค่ะทุกคน ฐานที่สองนะคะก็จะเป็นต้นไม้นะคะ มาฟังพี่กันเลยว่าพี่เขาคุยอะไรบ้าง
ฐานคนรักสุขภาพนะครับคำว่ารักในที่นี้นะครับสบฤษีตรันนะครับ หมายถึงนะครับรักษานะครับหรือดูแลนะครับ ดูแลตัวเองนะครับ เมื่อยามเจ็บป่วยนะครับ
ส่วนฐานต่อไปนะคะก็เป็นการสร้างบ้านดินกันค่ะทุกคนมาฟังพี่เขาเลยนะคะ
ไปเรื่อยทีนิดนิดแต่ความกว้างก็แล้วแต่เรานะครับว่าเราจะเอากว้างเอาแคบแค่ไหนนะครับ ดินก็ไม่ต้องเอาขึ้นเอากองไว้ในหลุมนี่เลยครับในบ่อนี่แหละเพราะเราจะใช้ดินตัวนี้แหละในการสร้างบ้านนะครับ เมื่อได้ดินได้บ่อเรียบร้อยแล้ว เราก็เติมน้ำเข้าไปนะครับ ให้ท่วมดินนะครับ ดินร่วนเราทิ้ง
หันหน้ามานี่สิคนสวย
ก็ขออภัยในจุดหนึ่งครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้นะครับฝนตกนะครับ มันก็เลยทำให้ดินเราอิ่มน้ำเกินนะครับ ดินอิ่มน้ำเกิน ย่ำแล้วนะครับ เราก็มา ตอนนี้ก็สมมติว่า เป็นผนังบ้านนะครับ มีมีเสา มีขึ้นโครงผนังบ้านนะ ไม้นี่ก็ไม้อะไรก็ได้ครับขอให้เป็นไม้เนื้อแข็งหน่อยนะครับ ไม้อันนี้หน่อยไม้ไผ่ไม้ยูคาไม้หัวไร่ไปนาเราได้เราได้หมดครับอ่าแต่ขอให้เป็นเนื้อแข็งหน่อย ทนทานครับ เมื่อขึ้นโครงแล้วเราก็ใช้ฟางเส้นครับอ่าฟางเส้น จากฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ ที่เขาอัด โครงไม้ที่เราเตรียมไว้ ครึ่งหนึ่งนะครับ เราพาดครึ่งหนึ่งแล้วพับลงไปนะครับ แล้วก็ใช้มือลูบประกบอย่างดินเราก็ไม่ต้องใช้มากใช้เพียงแค่พอแค่ว่ามันจะ จับกันประสานกันได้แค่นั้นเองครับ ไม่ต้องใช้เยอะนะครับ แค่นี้เองนะครับ เอามีใครจะช่วยครูพิพิธทำก้อนอิฐไหม ไม่มีใครมาช่วยทำเลยนะครับ อุตส่าห์ขึ้นป้ายประกาศสามวันแล้วไม่มีใครมาช่วยทำเลย เปิดไปเราใช้มือกดลงไปนะครับ ถ้าเราไม่เปิดนะครับ ต้องเปิดหน้าเกรียงนะครับ เปิดหน้าเกรียงหน้าไม้ทำไมต้องเปิด เพราะไม่เปิดมันดันไม่ไปนะครับ ใช้อยู่สองแรงพร้อมกันแรงกดลงแล้วก็แดนแรงผลักนะครับ ทั้งแรงกดแรงผลักใช้ในขณะเดียวกันนะครับ เดี๋ยวฝั่งโน้นจะเป็นคนออกแรงนะครับ คนนี้แค่ประคองนะครับ ฝั่งนี้แค่ประคองให้มันเสมอขึ้นไปให้ขนานขึ้นไปแค่นั้นเองนะครับอ่าไม่ต้อง สามสองหนึ่งอึ๊บนานเลยครับโอ้โหสวยตีมือนะครับ นี่ครับ โอเคครับ
เมื่อสร้างบ้านดินเสร็จแล้วหนูก็มาหาควายควายกันค่ะทุกคน มาดูน้องควายดอนค่ะทุกคนค่ะ น้องควายน่ารักมากค่ะทุกคน ฐานนี้ก็จะเป็นการอธิบายความเป็นไปเป็นมาของน้องควายนะคะ ทุกคนค่ะว่าน้องควายมาตั้งแต่สมัยอะไร เกิดขึ้นมาได้ยังไงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาฟังการทำปุ๋ยหมักของพี่ๆกันค่ะ
นะครับผสมกับมูลสัตว์อีกหนึ่งส่วนนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันตรงนั้นจะได้เป็นบ้านของจุลินทรีย์นะครับ แล้วจุลินทรีย์ต้องการอาหารไหมครับ ต้องการเราก็ต้องนำอาหารให้เขาโดยการใช้รำนะครับ ตรงนี้เป็นรำอ่อนนะครับ ใช้เข้าไป ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเติมด้วยหัวเชื้อน้ำหมักรสจืดลงไปนะครับคลุกเคล้ากับน้ำผสมกับน้ำเติมลงไปนะครับ
เสร็จจากฐานปุ๋ยหมักแล้วเราก็จะเดินต่อไปกันที่ฐานสุดท้ายนั่นก็คือฐานเกี่ยวกับการดำนาเกี่ยวข้าวสาธิตการทำนานะคะว่ามีนาหวานนาโยนนาดำอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะหลังจากเสร็จตรงนี้คือเราเดินไกลมากนะคะทุกคนแต่ว่ามันก็อดคิดถึงบ้านไม่ได้แหละเนาะบรรยากาศแบบเหมือนอยู่บ้านเราเลยคิดถึงบ้านมากๆใครจะไปรู้ว่าป่าในเมืองกรุงตรงเนี้ยมันสวยงามมากค่ะทุกคนถ้าใครว่างหรือว่าผ่านไปผ่านมาทางแถวโครงการจิตอาสาตรงนี้ก็จะอยู่ที่ราบสิบเอ็ดเดิมนะคะทุกคนค่ะนั่ง บี ที เอส ไปได้นะคะคือเขาจะมีให้เราเข้าไปเรียนรู้ฟรีเลยนะคะทุกคนค่ะสามารถเข้าไปเรียนรู้เป็นกลุ่มหรือเป็นหมู่คณะได้ค่ะทุกคนจะมีแบบไปกลับก็มีหรือว่าจะมีแบบนอนค้างคืนเกี่ยวกับน้องๆไปเข้าค่ายพักแรมแบบนี้ก็จะมีฐานนะคะใครที่อยากเข้าไปเรียนรู้ก็สามารถเข้าไปเรียนรู้ได้เลยนะคะวันนี้บรรยากาศคือดีมากค่ะทุกคนฝนตกค่ะเรามากับสายฝนกันค่ะทุกคนถึงด่านสุดท้ายหรือฐานสุดท้ายแล้วนะคะก็จะมาศึกษาเกี่ยวกับข้าวของไทยนะคะว่ามีความเป็นมาอย่างไรค่ะคนละแม่โพศพนะคะฐานนี้เรามาดูกันเลยเกี่ยวกับข้าวของไทยว่าจะมาจากไหนก่อตั้งขึ้นเมื่อไหร่
ประเทศจีนเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ประเทศแรกเลยนะครับนะส่วนประเทศไทย ห้าพันห้าร้อย ปีมาแล้วมีการขุดค้นพบหลักฐานที่บ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีนั่นเองบ้านเชียงเป็นอะไรด้วยเป็นมรดกโลกด้วยนะครับนะมรดกโลกเรื่องอะไรเรื่องเครื่องปั้นดินเผาและเครื่องสังคโลกมรดกโลกขึ้นปีไหนปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าผมเพิ่งห้าขวบ ผมไม่รู้เรื่องหรอกผมเพิ่งมาศึกษาเมื่อไม่สองสามปีนี่เองนะครับนะ อ่า
เสร็จแล้วเราก็จะมาลงฐานจริงกันนะคะทุกคนค่ะ ฝนก็ตกเพื่อนๆก็สนุกกันใหญ่ไปเลยค่ะทุกคน หลังจากที่เพื่อนๆลองทำนาตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ขึ้นรถค่ะทุกคนค่ะ เดินกลับไปขึ้นรถแล้วก็จะไปรับผ้าพันคอกับหมวกพระราชทานนะคะ ที่อีกอาคารหนึ่งค่ะทุกคน ดูบรรยากาศรอบๆทาง บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน เหมือนอยู่ในสวนที่บ้านไปเลยนะคะ มาถึงอาคารแล้วเราก็ลงไปรับหมวกพระราชทานนะคะ กับผ้าพันคอ แต่เราไม่สามารถใช้โทรศัพท์ได้นะคะ ทุกคน ก็เลยไม่ได้ภาพบรรยากาศมาให้ดูเลยนะคะ อันนี้ก็เราจะขึ้นรถกลับหน่วยที่ตั้งของเราแล้วนะคะ ก็ขอบคุณโครงการดีๆนะคะ จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ที่ทำให้ครูพึ่งและทุกคนนะคะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่หรือเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรเก้าแล้วก็ในหลวงรสิบกับพระราชินีนะคะ